ไปจ้ะ อืม สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gin-Ga-L นะคะวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะทุกๆเย็นแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็วันนี้เรามีเมนูเด็ด <laughs> จริงๆเป็นเมนูโปรดนะคะก็คือ ดูขนมจีนนะคะโอ้ยขอบคุณนะคะตำซั่วอีกแล้วนะจ๊ะของชอบของแอลเลย <laughs> แล้วก็มีหมูกรอบนะทำหมูกรอบนานมากหิวมากตอนนี้ คือจริงๆแล้วอะโดยปกติอะ แอลก็ไม่ไม่อยากทำหมูกรอบเองเนาะเพราะว่าแอลอยู่คอนโดเนาะเช่าเขาอยู่แล้วก็ เออเขาไม่ให้ใช้อะไรแบบ เตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีแค่กระทะไฟฟ้านะคะมีแค่กระทะไฟฟ้าแล้วก็มันจะทำนานมากแล้วกลิ่นมันก็จะออกไปจริงๆแล้วก็อยากจะออกไปซื้ออะไรแต่บังเอิญว่ามีหมูสามชั้นพอดีนะคะก็เลยทำเองดีกว่านะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้แอลกันด้วยนะคะไป โอ้ยหิวค่ะ <laughs> ไปจ้ะ อืม เนี่ย ทำตั้งนาน โอ้ยสิ่งขนมจีนอันนี้มันปกติอะแอลจะกินขนมจีนเส้นสดเอ้ยเส้นแห้งเนาะอันวันนี้ซื้อเส้นสด นะคะมันก็จะแบบ จุๆหน่อย อืม อืม ใส่สบายนางด้วย อืม คุณโยน ลืมหยิบต้นหอมมามีหัวเดียว อืม อืม อร่อย กลัวน้ำหกไปทางนู้น มีแต่ของโปรดนะสบายนางก็ชอบ อืม ขนมจีนเส้นมันขาด อืม มันอันนี้จะเกะกะ อืม เอาลกแคน อืม กรอบ ทำมาเพื่อขนมจีนโดยเฉพาะ อืม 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 วันนี้ตำใส่พริกแห้งนะคะ พริกแห้งประมาณยี่สิบเม็ด เผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมาก แต่ก็ไม่แน่นะท้ายๆนี่อาจจะเผ็ดก็ได้นะ อืม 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 โอ้โห มาละความเผ็ด <laughs> มันเผ็ดท้ายๆ อืม อืม อร่อยอ่ะ เวลากินอะไรที่มันถูกปากอะเนาะ <laughs> แอลทำเมนูแต่ละวันอะ จะเป็นเมนูที่อยากกินนะ แต่ก็มีนะบางวันไม่อยากกิน หมายความว่าไม่อยากกินอะไรเลยก็วันนั้นก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะแต่ว่าจะมีคลิปสำรองไว้เนาะ อืมก็จะมีบางวันที่แบบว่าวันนี้ไม่อยากกินอะไรเลย อืม แซ่บอีหลี อ๋อ อืมเป็นเนื้อเนื้อเยอะ โอ้เผ็ดเด้มาที่นี่ โอ้คำใหญ่ อืม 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 โอ้ มาแล้วจ้ะ อืม มื้อนี้กินเบิดเกลี้ยง โอ้ น้ำตาเริ่มมา อืม เส้นมันเป็นขาดๆแล้วมันหยิบยาก โอ้ อืม ตายแล้วหมดละ โอ้ อืม อืม โอ้ เล็มมันจนหมดอ่ะ แซ่บหลาย โอ้ โอ้โหน้ำตาไหล โอ้ตายแล้วเบ็ด <laughs> เพชรจ้ะ <laughs> หายเลย นะคะเผ็ดจนน้ำตาไหลเลยนะจ๊ะเบิร์ดเกี่ยงมือนี้เอลกินเบิร์ดเลย รวมเสร็จเนาะแต่ว่าอันนี้หมูมันเป็นเป็นเนื้อเบิร์ดเลยตอนนี้กินบ่เบิร์ดเดี๋ยว แค่ไปกินกับเขาดีอยู่ <laughs> จังไดก็ฝากติดตามช่อง Gin-Ga-L นำแน่เด้อจ้าแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
Thank you so much.